สวัสดีครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Democracy for Life ครอบครัวคนรักประชาธิปไตยครับทางสถานีประชาชน People Channel ครับผมพ็อกเก็ตสุรชาติตันติธนไพศาลเป็นผู้ดำเนินรายการครับ นะครับขอบขอบคุณมากครับ People Channel นะครับนะครับไม่ใช่หอยม่วงนะครับนะครับนะครับ
ไม่ใช่หอยม่วงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แน่ครับนะครับ
โอ้เหรอเหรอ
ครับครับรบกวนคุณลุงนะครับผมมาจาก People Channel สถานีประชาชนนะครับจากรายการ Democracy for Life ครอบครัวคนรักประชาธิปไตยวันนี้ผมมาตามหาคนรักประชาธิปไตยมาตามหาคนรักนายกในดวงใจตลอดกาลทักษิณชินวัตรครับ คุณลุงรักประชาธิปไตยไหมครับแล้วรักนายกทักษิณไหมครับ
รักสิครับทำไมถึงจะไม่รักล่ะคิดถึงโครงการของท่านทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอำนวยความสะดวกสบายให้กับประชาชนชาวไทยทุกคนครับ
อืม
อืมสำหรับภาคอีสานเนี่ยโอ้โหเป็นหนึ่งเลยครับผมชอบมากเลย
ชอบพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลยพ่อใหญ่ทักษิณ
<laughs> ชอบไหม
และมีชอบนโยบายหรือว่าได้รับประโยชน์จากโครงการอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
โอ้ชอบนโยบายแล้วได้รับประโยชน์จากท่านทักษิณทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะโครงการไหนๆครับชอบทุกอย่าง
มีโครงการอะไรบ้างครับ
โอ้ก็มีโครงการรักษาเอ่อสิบสามที่บาทรักษาทุกโรคแล้วก็โครงการอื่นๆนี่มีมากมายเลยนะ
อืม
ที่ช่วยเหลือประชาชน
ครับขอโทษนะครับโดยโดยส่วนตัวคุณลุงได้รับประโยชน์จากโครงการสามสิบบาทเนี่ยไม่ทราบคุณลุงเป็นอะไรฮะตอนนั้นโทษนะ
อ่า เป็นโรคเบาหวานครับ
เป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวานเออเขาเรียกว่าโรคเรื้อรัง
โรคเรื้อรัง
อืม
ค่าใช้จ่ายสูงไหมฮะ
โอ้
โรคคนรวยนะเขาบอกเบาหวานนี่โรคคนรวย
โรคคนรวย ลูก
โรคคนรวย
ครับ
ตอนนั้นก็ใช้โครงการสามสิบบาทมันแบ่งเบาภาระได้เยอะไหมฮะ
โอ้เยอะเลยทีเดียวเลยครับอืมถ้าไม่งั้นถ้าไม่ไม่ได้สามสิบบาทรักษาทุกโรคนี่ไม่ไม่ได้ไม่ไหว เพราะว่าต้องเสียตังค์เยอะเยอะเป็นไรที่เป็น
ไม่ไหวเลย
ที่ตาที่ตีนที่ไตเนี่ยสามตอเนี่ย เพราะว่ามันใช้เงินเยอะอืมมีตั้งแต่เขาเรียกว่าโรคเรื้อรัง
อืมโรคคนรวย
อืมถ้าโครงการนี้ไม่ไม่มาช่วยก็แย่เหมือนกัน
ถ้าตอนนั้นไม่มีโครงการสามสิบบาท นะครับไม่มีนายกทักษิณไม่มีโครงการสามสิบบาทเนี่ยคิดว่าแย่ไหมฮะค่าใช้จ่าย
แย่มากเลยแย่มากเลยครับแย่ อันนี้โครงการแล้วก็พักชำระหนี้ของเกษตรกรแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มีมีมาทุกอย่าง
อ๋อคุณลุงตอนนั้นได้พักชำระหนี้เกษตรกรก็เลยทำ
พักชำระหนี้โอ
อ๋อ้ ก็ก็เลยทำให้ตอนนั้นเนี่ยมันมันมันเรามีโอกาสหายใจหายคอคล่องใช่ไหม
ใช่ซึมซับเข้าไปทุกสิ่งทุกอย่างโครงการของทักษิณไม่ว่าจะโครงการไหนๆที่ออกมาเนี่ยเป็นต้นว่าไอ้พวกหวยใต้ดินใต้ดินเอ้ยเนี่ย
หวยใต้ดินขึ้นมาบนดิน
ขึ้นมาบนดินเนี่ยนี่ก็ดีเพราะว่าถ้าเราเล่นหวยไอ้พวกใต้ดินเนี่ย
อ๋อ
เขามีการโกงกันจะจ่ายยี่สิบบาทเขาก็คิดจะจ่ายจะจ่ายสามสิบบาทเขาก็จ่าย ถ้าเล่นหวยบนดินเนี่ย เต็มหมดเลยได้ถูกแล้วสามตัวสองตัวได้เต็มหมด อันนี้
อ๋อดังนั้นคือไอ้ไอ้หวยใต้ดินเนี่ยเมื่อก่อนมันอยู่กับเจ้าพ่อเจ้าแม่แต่พอขึ้นเอามาขึ้นมาบนดิน
อ่า
นะครับรายได้ส่วนหนึ่งก็เอามาเป็นทุนการศึกษาอย่างนั้นนะ
ใช่อันนี้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมาก
เป็นประโยชน์มากๆเลย
มากๆเลย
อ่านะฮะแล้วก็เห็นเห็นที่บ้านเข้าเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยเห็นเรื่องของโอท็อปผ้าไหมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันซบเซามากเลยตรงนี้ตรงนี้เป็นยังไงฮะในคุณลุงที่เป็นคนพื้นที่บ้านเข้าเนี่ยครับ
อืม เรื่องของผ้าไหมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ซบเซานะครับมันหมอบราบคาบไปหมดเลยครับ
หมอบเลยฮะ
หมอบเลยนี่สินี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึง อืมงอกเงยขึ้นมายิ่งอะไรอีกกู้เงินมาสร้างบ้าน ค้าผ้าไหมเดี๋ยวนี้ไปไม่รอดนะครับหมอบราบคาบไปหมดเลย
พูดง่ายๆคือเจ๊งตลอดเลย
ตลอดเลย
เจ๊งทั้งระบบเลย
ระบบเลย
อ๋อ
ทั้งหมู่บ้านเลย
ทำไมมันทำไมมันถึงโหดร้ายอย่างนี้นะแล้วตอนนี้เศรษฐกิจในบ้านเข้าเนี่ยหรือเศรษฐกิจเอ่อของคุณลุงเนี่ยตอนนี้ทำการค้าทำอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเศรษฐกิจตอนนี้ฮะ
เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนเคยขายได้เป็นหมื่น ทุกวันนะวันละหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้วันละพันสองพันยังยากเลย
อุ้ยที่มันซบเซางั้นเลยเหรอฮะ
ซบเซา
อ๋อ
ซึมซับซบเซาไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เศรษฐกิจ ดูคนขายเยอะคนซื้อไม่มี
อืมเอ้แต่ว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับบอกว่ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจมีการกู้เงินมาแปดแสนล้านนะครับลงสู่รากหญ้าทำโครงการต่างๆมากมายเช็ค สองพัน เงินช่วยคนชรานะครับหรือว่าเด็กเรียนฟรีนะครับหรือแม้แต่โครงการชุมชนพอเพียงปัจจุบันที่บอกว่ามีเขาทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจมากมายเนี่ยคุณลุงไม่ได้เลยฮะ
โอ้ยอันนี้ผมรับไม่ได้หรอกรับไม่ได้เลยเพราะว่ารัฐบาลนี้มาหาเสียงบอกว่าเลิกเลย ไม่ต้องมาพูดที่นี่ เรื่องของโครงการรัฐบาลทุกวันนี้ ผมไม่รับเลยแล้วไม่ดูข่าวด้วย
อืม
ไม่ฟัง
ทำไมครับคุณลุง
ไม่ชอบเพราะว่ามันนโยบายเนี่ยมันมันเป็นนโยบายแถลงการตื้นๆ เออเรียกว่าแสดงละครตบตาประชาชนผมไม่เอา
อืม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาบอกเลย
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
ไม่แต่เขาให้เช็คสองพันนะคุณลุงได้เช็คสองพันไหมฮะ
โอ้ยเนี่ยลูกชายผมอยู่กรุงเทพอ่ะได้ แต่ผมเอามาก็เป็นเป็นการหาเสียง
อืม
อืมเป็นการหาเสียง
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเป็นการซื้อเสียงว่า
แล้วอย่างนี้มันมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหมฮะไอ้โครงแจกอย่างเงี้ยเช็คสองพันเนี่ยกระตุ้นได้ไหม
เพราะมันจะมีประโยชน์อะไร ใช้วันเดียวมันก็หมดแล้ว
ใช้วันเดียวก็หมดแล้ว
โอ้ย จะมาช่วยอะไรช่วยชาติช่วยอะ
ช่วยช่วยไม่ได้เลยฮะ
มันช่วยไม่ได้วันเดียวหมดเลย
วันเดียวหมดแล้วช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้แน่นอนวันเดียวหมดแล้ว
ช่วยไม่ได้อย่าไปช่วยยังไงล่ะ
โอ้ แต่เขาห่วงรัฐบาลอภิสิทธิ์บอกว่าห่วงอนาคตเด็กๆให้เรียนฟรีเนี่ยคุณลุงตรงนี้คุณลุงเป็นไง
เป็นการเล่นละครตบตาเฉย
โอ้
ไม่มีหรอกความความความจริงไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
โอ้
เสียเวลา
แล้วแล้วไอไอไอโครงการไอชุมชนพอเพียงที่บอกมีข่าวมาอย่างเงี้ยคิดยังไงฮะตรงนี้
โอ้ย อันนี้ยิ่งแย่ พอเพียงอะไรนายกอภิสิทธิ์เคยมาดูไหม เคยมาดูไหมว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้านก็เคยทำนาไหม เศรษฐกิจพอเพียงไหมเคยไปไร่ไปนาเคยไปปลูกผักปลูกหญ้าไหม เคยไปดูไหม พอเพียงได้ยังไง ลมๆแรงๆเสียโครงการของท่านในหลวงหมด
เสียโครงการหมด
เฮ้ย
คุณลุงทราบไหมครับว่าโครงการชุมชนพอเพียงเนี่ยลอกแบบมาจากโครงการ เอส เอ็ม แอล สมัยนายกทักษิณเอามาเปลี่ยนชื่อ
ครับ เอามาเปลี่ยนชื่อ
เป็นโครงการชุมชนพอเพียงแล้วก็มีข่าวเรื่องของการทุจริตตรงนี้คุณลุงคิดยังไงครับ
โอ้ยโครงการนี้ล้มเลิกไปเลยไม่ต้องคิด ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาปั้นขึ้นมาหรอก
แล้วเอาเอาชื่อของพ่อหลวงมาเนี่ยคิดยังไงตรงนี้ฮะ
โอ้ยเสียหายหมดเลย อืม มันต้องคุกคีเป็นลูกชาวไร่ชาวนาจริงๆแล้วก็รู้จักประสบการณ์ความความเป็นอยู่ของคนบ้านนอก เออถึงถึงจะเล่าได้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไอ้พวกปลูกผักปลูกหญ้าทำไร่ไถนาขุดบ่อเลี้ยงปลาเนี่ย มันเป็นโครงการของชาวบ้านเอออันนี้เนี่ยมันใช้ได้แต่ว่าคนในกรุงเทพเนี่ยที่จะมาพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่เคย เหยียบย่างไปท้องไร่ท้องนาเนี่ยมันพูดไม่ได้หรอก พูดไม่ได้แล้วก็ทำไม่เป็นด้วยเสียหายหมดเลย อืมเรื่องโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเลยไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยเลยเลิกดีกว่าแล้วเอาโครงการอย่างอื่นมาเนี่ย ประชาชนเขาก็ไม่ยอมรับอยู่ดีแหละ
อืม
อืมเพราะว่าเขาไม่สนใจนายกคนนี้
นายกคนนี้คือใครครับ
อ๋อก็คุณพิสิทธิ์ไง
อภิสิทธิ์นะฮะ
ใช่
ถ้าเวลาเวลาเห็นดูทีวีเปิดมาเนี่ย
ปิดเลย
ปิดเลยเหรอฮะ
ปิดเลยไม่ดู
เมื่อกี้ผมเห็นบ้านนั้นเอาค้อนทุบนะฮะที่คุณลุง จะได้ของใช่ไหมครับเดี๋ยวมันแตกพัง
โอ้ยเขาไม่เสียดายกันหรอก
ไม่ได้ได้นะฮะ
อืมถ้ามานายกอภิสิทธิ์ออกมาว่ามั่นใจนายนายกอภิสิทธิ์เขาไม่ดูปิดเดินหนีเลยเขาไม่ดูหรอก
เรื่องนี้
เขาไม่ดู
แต่ว่านายกอภิสิทธิ์ก็บอกนะครับว่าเสียสละเราบอกว่าประชาชนนี้ต้องมาก่อนนะ
โอ้ยมันจะมาก่อนได้ไงล่ะ ก็ในสภาที่มาก่อนเนี่ยถ้าไม่ปล้นมันจะได้ไม่เป็นนายกเหรอ
อืม
อืมปล้นสภามาเนี่ย
ครับ
อืมไม่เอา <laughs> พูดยังไงก็ไม่จิตใจหรอก
นะฮะอันนี้คือความรู้สึกที่แท้จริงของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลปัจจุบันจริงๆ
ใช่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลองไปเดินดูสิเนี่ย
ถ้าอย่างนี้ครับตอนนี้เศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันมันจะแย่มากไหมฮะแล้วจะฝากบอกอะไรกับรัฐบาลอภิสิทธิ์บ้างครับ
โอ้ฝากบอกว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ย ไม่ควรบริหารประเทศต่อไปควรจะออกไปเลยดีกว่ายุบสภาไปเลย
อยากเลือกตั้งใหม่แล้ว
อยากเลือกตั้งใหม่แล้วสรรหาคนที่มี เอ่อมีความรู้มีความสามารถและมีประสบการณ์มาเป็นนายก ไอ้คนที่ไม่มีประสบการณ์แล้วก็ อย่างเงี้ยเอาไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ยอมรับไม่รับ อืมบอกว่าประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิเนี่ยเขาไม่เอา
อืม
อืมไม่เอา ไม่รับ
ไม่เอาไม่รับใคร
ไม่เอาไม่รับนายกอภิสิทธิ์
เปรียบเทียบครับคุณลุงครับระหว่างนายกอภิสิทธิ์กับนายกทักษิณเนี่ยในเรื่องการบริหารงานเนี่ยคุณลุงเปรียบเทียบยังไงฮะ
ไม่ต้องเปรียบเทียบยากหรอก มันไกลกันมากเลย
ไกลกันไหม
ไกลกันมากเลย ไกลกันมากเลย
ไกลกันกรุงเทพชัยภูมิหรือว่า
ราว ราวฟ้ากับดิน <laughs> คนหนึ่งไปถึงกรุงเทพแล้วคนหนึ่งยังไม่ออกจากบ้านเข้าเลย
และ คนละคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยไม่ได้เรื่องสักเรื่องเลยบริหารประเทศยังไง แม้แต่คนในตลาดเนี่ยผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยเขาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันหมด
ว่า
ว่า ไม่เอา บริหารประเทศชาติอย่างนี้ไปไม่รอดไม่อยากดูไม่อยากจบ อย่าอยู่
ออกไปดีกว่า
ออกไปดีกว่า
โอเคครับคุณลุงครับถ้างั้นเนี่ย คุณลุงมีจะ ฝากไปถึงประชาชนที่อยู่ทาง People Channel หรือไม่จะฝากไปถึงนายกในดวงใจทักษิณชินวัตรไหมครับ
ฝากนายกในดวงใจของทักษิณทักษิณในดวงใจเหรอ โอ้
ดวงใจของคุณลุงอ่ะ
อยากจะให้ท่านกลับมามาบริหารประเทศเออเศรษฐกิจมันจะได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนคนยากจน คนที่มีหนี้ก็ขอให้หมดหนี้ไป คนที่ไม่มีหนี้ก็คนที่ไม่มีหนี้ก็ให้ดีขึ้น คนที่กำลังค้าขายก็ให้ดีขึ้นแล้วก็คนที่อยากจะค้าขายก็ให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นช่วยพยุงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปไอเศรษฐกิจพอเพียงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ภาวะเศรษฐกิจในประเทศของเรามันจะได้ดีขึ้นอยากจะให้ท่านนายกทักษิณกลับมาบริหารประเทศ
ช้าปล้นประชาธิปไตยมากนี่ไงไอ้โจรไล่มัน